สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมถุนประจำช่องหมอวาดกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะหมอวาดจะมีการสอน เลขศาสตร์นะคะ เลขศาสตร์สมพงษ์กับอาชีพ ตอนนี้เราต้องใช้อาชีพหากินนะคะ ต้องสมพงษ์กับอาชีพหมอวาดเปิดสอนอยู่นะคะ ใครสนใจทักถามนะคะ ที่เพจดูดวงหมอวาดยิปซีมิติจันทร์เนาะอ่ะเรามาว่ากันที่ชาวราศีเมถุนนะคะประจำเดือน 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564-2021 นะคะ กับชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนขาถึงแม้คุณจะราศีเดียวกันนะ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคำพยากรณ์นี้อาจจะต้องเกิดขึ้นกับคุณทุกราศีเมถุนทุกคนนะคะ เพราะว่าชาวราศีเมถุนยังคงมีวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดเวลานักษัตรนะคะ หรือแม้กระทั่งฐานบุญฐานกำเนิดบุญเขาเรียกว่าบุญนำพา มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ เพราะฉะนั้นยังคงมีความหลากหลายของดวงชะตาของชาวราศีเมถุนฟังไว้เป็นแนวทางฟังแล้วใช้จิตพิจารณานะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณถึง 100% หรือไม่เกิดเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นบางช่วงบางตอนทำให้คุณรู้เท่าทันดวงชะตานะ และไม่หวั่นไหวเวลาที่เกิดอุปสรรคเข้ามา เพราะว่าเหมือนเรารู้เขารู้เราไว้แล้วนะคะ ค่อยๆฟังไปแล้วกันเนาะชาวราศีเมถุนภาพรวมเดือน 7 กรกฎาคมนะคะ ภาพรวมถามว่าเอาอยู่ไหมหมอวาดมองว่าก็อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องของการต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของการคิดหรือทำอะไรที่มันแตกต่างจากที่เราเคยทำมันฉีกแนวออกไปบางดวงชะตามีโอกาสที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้น คือจากที่อยู่ใน safe zone มากๆเลยจำเป็นที่จะต้อง ต่อสู้ดิ้นรนแล้ว หรือต้องทำอะไรที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เราไม่เคยทำในชีวิตประจำวันอ่ะจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับบางดวงชะตา เพราะฉะนั้นมันมีแค่นี้ค่ะ แต่ถามว่าอึดอัดหรือว่าจะผ่านอะไรไปได้ไหมหรือว่าจะเจอกำแพงอุปสรรคไหมไม่น่าจะเจออะไรขนาดนั้นนะ เรามาฟังรายละเอียดของดวงราศีเมถุนกันค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ว่าคุณจะขออะไรอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความสมหวังมากหน่อยนะคะ เพราะดวงดาวดวงชะตาทับดวงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพที่คุ้มครองคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณหมั่นกราบไหว้ขอพร หมอวาดมองว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ท่านรับรู้รับทราบและจะประทานพรที่คุณขอให้อย่างตั้งใจ อย่างที่เพียรพยายาม อย่างที่หมั่นสวดมนต์มา อย่างที่บูชาท่าน ถ้าคุณจะสมหวังนะคะ ในสิ่งที่คุณร้องขอ และการสมหวังนั้น ถ้าคุณร้องขอเกี่ยวกับเรื่องเงินตา เงินทองนะคะ ก็จะมาเคาะประตูบ้านคุณเลยค่ะ จะมีโอกาสได้ แต่มันขึ้นอยู่กับบริบทดวงบุญของคุณด้วย คุณทำบุญมาแค่เนี้ย อยู่ดีๆ นี่ยกตัวอย่างนะจ๊ะคุณทำบุญมาแค่นี้แล้วคุณไปขอรางวัลที่1บุญไม่สร้าง สร้างแต่กรรมไม่ดี หรือกรรมดีก็ไม่สร้าง กรรมดีในที่นี้หมายถึงว่าเราอาจจะทำอะไรบางทีเราอาจจะเหนื่อยใจตัวเองแต่มันเป็นสิ่งดีๆ เพื่อสาธารณะเขาเรียกว่า การทำกรรมดีคือเราเหนื่อยไงแต่เราทำเพื่อคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็อาจจะส่งผลให้คุณน่ะได้ถูกรางวัลมากน้อยขึ้นกับดวงบุญแต้มบุญของคุณด้วยเพราะฉะนั้นทำดีให้เทวดาเห็นทำดีให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับทราบรับเห็นนะรับรู้คุณก็จะได้รางวัลใหญ่นะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการเงินในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นบางดวงชะตามีเกณฑ์ว่าสมมติว่ายื่นเรื่องกู้ไว้อาจจะได้รับข่าวเกี่ยวกับเรื่องกู้มากน้อยก็มีโอกาสได้รับทราบข่าวที่มันเงียบอยู่นะคะอยากขายบ้านอยากขายให้ได้นะคะก็มีโอกาสรับรู้อาจจะเป็นบุญอยู่ที่บุญของคุณว่าจะได้ขายได้เลยหรือว่ามีคนมาสนใจจากที่เงียบมานานอย่างน้อยจะมีข่าวสารในเรื่องของการเงินเคลื่อนไหวเข้ามาทำให้คุณรู้สึกได้รับรู้เกิดขึ้นถือว่าเป็นทิศทางที่ดีถ้าคุณขอพรในเรื่องของการเงินเอาไว้ขอให้ผ่านนู่นขอให้ผ่านการกู้เงินขอให้กู้เงินสำเร็จก็มีโอกาสที่จะผ่านแต่จะมากน้อยอยู่ที่ดวงบุญของคุณด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในสิ่งดีๆที่เป็นอาชีพกันบ้างอาชีพที่โดดเด่นของชาวราศีเมถุนหมอวาดอาจจะหยิบยกมาไม่หมดแต่ที่เด่นๆโดดๆนะคะก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการ Delivery การส่งออกการส่งสินค้าเจ้าของกิจการคนทำงานในเรื่องของการส่งของการค้าขายออนไลน์การค้าขายแบบว่าขับรถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านอันนี้ถือว่ายังไปได้ดีอยู่ค่ะอีกอาชีพหนึ่งค่ะอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของ การทำสวนผลหมากรากไม้การอยู่ในสวนการเก็บเกี่ยวผลผลิตผลไม้นะคะถ้า จะขายแพงขายถูกคัดเกรดดีๆนะเจ้าของสวนมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะสามารถขายจากบ้านของคุณส่งตรงให้กับลูกค้าได้เลยอันนี้ถือว่าใครทำอยู่จะผ่านไปได้ด้วยดีก็ยังคงเป็นช่วงนาทีทองของคุณอยู่ค่ะอาชีพหนึ่งค่ะอาชีพที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าบริหาร ลูกน้องลูกจ้างนะคะตอนนี้นะคะหมอว่าเชื่อว่าคุณจะคัดสรรเฉพาะ ลูกจ้างที่มีอายุไม่มากก็คือคนที่มีอายุมากคุณอาจจะปล่อยเขาหรือว่าลดเงินเดือนแต่ว่าเขาเรียกว่าอายุงานแก่หรือว่าคุณจะเก็บเอาไว้จากคนที่มีกำลังวังชาที่ดีณเวลานี้นะคะ ก็ยังคงคัดสรรไปได้ด้วยดีการเงินคุณก็ยังคงมีสภาพคล่องที่จะจ่ายพวกเขาอยู่ แล้วก็การตกลงระหว่างการเงินด้วยกันแล้วว่าเรามาช่วยกันคนละครึ่งทางพนักงานลดพนักงานครึ่งนึงทำงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นการเจรจาที่ผ่านไปได้ด้วยดีจะไม่ค่อยมีบาดหมางกันสักเท่าไหร่นะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับอาชีพคุณหมอที่เกี่ยวกับเรื่องของการอภิบาลดูแลเด็กไม่ว่าจะเป็นคุณหมอสูตินารีแผนกกุมารก็ยังคงงานเยอะงานยุ่งคุณหมอที่เปิดแผนก สูตินารีเวชฉีดยาเกี่ยวกับผู้หญิงฝากครรภ์นะคะดูแลครรภ์นะคะ ที่เปิดเป็นคลินิกส่วนตัวจะมีรายรับก็ยังคงดำเนินการไปได้ด้วยดีค่ะคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับร้านทองนะคะรับจำนำทองร้านทองเปิดเองนะคะร้านขายจิวเวลรี่นะคะแต่หมอวาดมองว่าจะเป็นร้านทองอะนะคะก็ยังคงผ่านไปได้ด้วยดีแม้ว่าจะเป็นเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็จะมีเรื่องของการอัดฉีดโปรโมชั่นก็ถือว่ายังผ่านไปได้สำหรับร้านใหญ่ๆเท่านั้นนะคะที่เขาสามารถเล่นกับโปรโมชั่นได้นะก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะยังคงมีกำลังซื้อกำลังทรัพย์ที่จะมีคนมาดูสินค้าของคุณก็ยังมีอยู่นะคะอาชีพที่น่าหดหู่และกันหดหู่ของชาวราศีเมถุนหดหู่มากๆเลยคือ อาชีพที่เกี่ยวกับ ครูสอนภาษาที่เปิดสถาบันสอนพิเศษต่างๆและเป็นสถาบันที่มีชาวต่างชาติต่างภาษาแย่ค่ะ แย่เลยสำหรับชาวราศีเมถุนไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของหรือคุณจะทำงานตรงนี้ แย่ค่ะอีกอาชีพหนึ่งที่แย่มากๆก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทำวิดีโอ นะคะการถ่ายทำหนังคอสตูมเสื้อผ้าหรือการทำสื่อ เขาเรียกสื่อโทรทัศน์ทุกแขนง ถ้าคุณเป็นราศีเมถุนแล้วคุณทำอยู่ตรงนี้หรือเป็นเจ้าของกิจการแย่ค่ะแย่เลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่อาชีพดีๆหรือว่าอะไรที่หมอวาดบอกไม่ดีคุณต้องเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนรูปแบบนะคะแล้วมันจะได้พลิกฟื้นสถานการณ์ออกมาได้ลองคิดดูว่าจะทำอย่างไรเพราะดวงชาวราศีเมถุนต้องเป็นดวงแห่งการ 1 ขอพร 2 ขับเคลื่อนดวงตัวเองด้วยการทำในสิ่งที่มันแตกต่างไปจากเดิมจากคุณอาจจะทำคอสตูมอยู่คอสตูมอะไรที่ไม่ได้ใช้ตอนนี้เอาลองมาเปิดขายดูซิดาราคนนี้เคยใส่นะก็อาจจะสร้างรายได้มันอยู่ที่ความคิดแล้วก็การฉีกแนวและการเปลี่ยนแปลงของคุณเองนกน้อยในกรงทองอยู่ไม่ได้แล้วต้องออกมาแล้วนะคะเคยทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแล้วก็เป็นวิถีเดิมๆคอระหงเดิมๆอาจจะต้องลงมาค้าขายกันบ้างแล้วนะคะอะไรที่มันดูหดหู่ต้องรีบเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เรามาดูที่ความรักกันบ้างอาการเงินก่อนการเงินของชาวราศีเมถุนไพ่การเงินไม่เด่นแต่เด่นเกี่ยวกับพวก การเงินที่รับจำนำพวกนี้เขาจะเด่นเขาจะได้รายรับเยอะนะคะมีดวงของชาวราศีเมถุนจะมีเกณฑ์ในเรื่องติดต่อหน่วยงานเกี่ยวกับหน่วยงานสถาบันการเงินทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นโรงรับจำนำเอ่ย หรือว่าจะเป็นร้านทองไปจำนำทองเอ่ยนะคะเจ้าของร้านทองที่เป็นราศีเมถุนกระไดทรัพย์ลูกดวงที่เป็นราศีเมถุนถ้าเอาทองไปจำนำก็ยังผ่านได้หรือว่าไปกู้หนี้ยืมสินติดต่อหน่วยงานราชการหน่วยงานสถาบันการเงินค่อนข้างมีภาษีนะคะเพราะฉะนั้นสีมงคลที่คุณควรใส่ไปคือสีฟ้าฟ้าครามโทนน้ำเงินโทนบลูยีนอันนี้ใส่แล้วเหมาะเสริมดวงตัวเองติดต่อกับหน่วยงานต่างๆเหล่านี้อาจจะประสบความสำเร็จหรือแม้กระทั่งแบงค์ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะลองดูว่าแบงค์ไหนที่เป็นโทนสีน้ำเงินนะคะก็อาจจะง่ายสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมถุนด้วยนะคะการเงินค่ะรายจ่ายรายรับไม่สมดุลนะคะปรับตัวเองดีๆนะคะอะไรที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเรื่องน้ำหอมอะไรที่ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางต้องงดนะคะงดได้งดนะคะซื้อแล้วไม่ได้ใช้นะคะไม่เหมาะสมเดี๋ยวหมดอายุค่ะนะคะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของความรักกันบ้างหนุ่มโสดสาวโสดแยกคลิปนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงความรักที่เป็นคู่รักนะคะ บอกตรงๆเลยค่ะ มีความเบื่อหน่ายหดหู่แล้วก็เบื่อเซ็งๆกันนะคะ แต่พออยู่ใกล้กันหรือว่าอยู่กันมากๆเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าความเบื่อหน่ายที่ตัวเองมีอยู่แล้วกับสถานการณ์ตอนนี้ก็อาจจะทะเลาะกันได้ก็ต้องระวังสามีภรรยานะคะ ใครวางแผนมีบุตรมีทายาทคุณจะได้สมหวังดังที่คุณไปขอพรมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะขอที่ไหนคุณจะได้ลูกสมหวังสมปรารถนานะคะ คู่รักนะสำหรับสามีภรรยาเนาะเพราะว่าคุณวางแผนที่จะมีคุณจึงมีกำลังทรัพย์ที่จะมีบุตรต่อให้คุณมี1คน2คนหรือมี1คนแล้วอยากเพิ่มอีกคนก็มีกำลังทรัพย์ที่จะเลี้ยงดูบุตรใครไปขอไว้เตรียมตั้งรับได้เลยค่ะพรนั้นกำลังจะสมหวังในไม่ช้านี้ในเดือน7นี้นะคะมาภาพรวมสุขภาพของชาวราศีเมถุนนะคะจะมีเรื่องของการให้คลอดบุตรถือกำเนิดบุตรใครคลอดบุตรเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมาโดย มาส่งยันคลอดเลยเด็กจะออกมา สมส่วนน่ารักนะคะผิวพรรณดีเลยทีเดียวถือว่าเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อม บุญโอบอุ้มมาเลยทีเดียวถือว่าใช้ได้ค่ะเพราะว่าควีนเหรียญมา คิงเหรียญมาเทพแห่งการคุ้มครองมาเทมเพลนมาแล้วก็ไพ่แห่งการถือกำเนิดเกิดบุตรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่อนข้างดีใครคลอดลูกช่วงนี้ใครวางแผนมีบุตรช่วงนี้ก็ใกล้ชิดกันได้เลยหรือใครขอพรมาก็จะสมหวังนะคะก็สุขภาพภาพรวมถือว่าอิ่มหมีพีมานมีน้ำหนักขึ้นค่ะ น้ำหนักจะขึ้นโดยรวมเลยนะคะของชาวราศีเมถุนนะคะ เรามาดูตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคอันนี้ไม่รับประกันหรือการันตีใครถูกก็ดีใจด้วยนะคะเอาไปผสมปนกับเลขที่คุณมีนะคะเลขที่หมอวาดมองเห็นของชาวราศีเมถุนก็คือเลข2 1ค่ะเลข2กับเลข1แค่2ตัวที่เห็นนี้นะคะคุณก็ไปบวกรวมกับเลขจากความฝันคุณนะคะหรือว่าเลขจากที่ดินของคุณโฉนดที่ดินนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชาวราศีเมถุนกันบ้างราศีเมถุนทำบุญทุกอย่างดีหมดค่ะแต่ทำบุญแบบไหนที่มันเหมาะเจาะและเสริมราศีเมถุนประจำเดือน7นี้เดือน7นี้เท่านั้นคือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคในเรื่องของการบริจาคน้ำการสมทบทุนซื้อน้ำหรือเกี่ยวอะไรของเหลวทั้งหมดน้ำน้ำมันนะคะ คุณอาจจะบริจาคให้กับมูลนิธิใดๆก็ตามหรือโรงพยาบาลก็ได้แล้วก็อนุโมทนาสาธุถ้าคุณบริจาคเป็นเงินโดยการโอนเงินคุณก็บอกว่าขอให้เงินส่วนนี้มันมีประโยชน์ในเรื่องของการได้ซื้อปัจจัยเกี่ยวกับน้ำได้ซื้อน้ำให้เจ้าหน้าที่หรือเขาจะไปซื้ออะไรไม่รู้คุณโมทนาสาธุไปได้ค่ะนะคะก็จะเสริมดวงชาวราศีเมถุนให้มีชีวิตชีวาให้ไหลลื่นเพราะตอนนี้ชาวราศีเมถุนบางคนเป็นแบบนี้จะเป็นซึมเศร้านะคะเบื่อหน่าย คนเกษียณแล้วคนบำนาญนะหรือเจ้าหน้าที่ชั้นสูงที่ต้องอยู่กับบ้านโรคเบื่อหน่ายจะเข้าเกาะกินคุณเลยค่ะเพราะฉะนั้นหากิจกรรมทำด้วยนะคะหรือชาวราศีเมถุนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ดูแลบุคคลสูงวัยข้าราชการบำนาญบำเหน็จบำนาญคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่ปลดเกษียณแล้วหรือที่อายุ65ขึ้นไปต้องดูแลสุขภาพเขาด้วยเป็นหลักเพราะว่าเขารู้สึกกังวลใจมากๆเลยเป็นกำลังใจให้นะคะกับชาวราศีเมถุนภาพรวมสุขภาพยังดีอยู่นะยังดีอยู่มีแต่ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นในหัวใจเท่านั้นเองแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูบุญกุศลอบอุ้มนะคะณวันหนึ่งที่คุณทุกข์ใจคุณอาจจะได้คลิปดีๆดึงคุณให้หลุดจากบ่วงทุกข์ก็ได้เราไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาเราจากทิศทางไหนก็เหมือนเราแชร์ออกไปไม่มีใครรู้หรอกค่ะเราจะได้คลิปดีๆนี้ทำให้เขารู้ว่าเขาควรทำบุญแบบไหนและควรวางตัวเองแบบไหนและควรระมัดระวังเรื่องอะไรนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวราศีเมถุนและแชร์มันออกไปค่ะหมอวาดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ